สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Freedom Channel นะครับช่องที่เรียนรู้ร่วมกันอย่างอิสระและสร้างสรรค์นะครับนี้วันที่ สิบสี่ มกราคม สองห้าหกสี่ นะครับขออนุญาตมาอัปเดตกันสักนิดนึงนะนะครับในส่วนของหลายท่านที่ต้องบอกว่าติดตามนะครับข้อมูลกันอย่างต่อเนื่องครับสำหรับโครงการที่เรียกว่าเราชนะนะฮะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับแล้วก็หลายท่านก็มีคำถามมาเยอะนะครับว่าวิธีการลงทะเบียนเป็นอย่างไรนะครับวันนี้นะฮะมีข้อมูลอัปเดตจากทางด้านของรมว.คลังนะครับรมว.คลังครับบอกแล้ววิธีลงทะเบียนเราชนะง่ายๆเผยกลุ่มไหนรอรับเงินที่บ้านได้เลยนะครับก็มาอัปเดตกันนะซึ่งน่าสนใจแล้วก็เป็นที่หลายท่านนะให้ความสนใจในเรื่องของโครงการเราชนะนะครับที่เขาเรียกว่าเป็นเงินเยียวยาช่วยเหลือช่วงวิกฤตโควิด สิบเก้า นี้นะครับเดือนละ สามพันห้าร้อย บาทนะครับสองเดือนนะคือเดือนมกราแล้วก็กุมภาพันธ์นะครับเดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันนิดนึงว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ นายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์ครับรมว.คลังยืนยันนะครับลงทะเบียนเราชนะรอบนี้ไม่ยุ่งยากครับใช้แค่บัตรเดียวจัดกันจุกๆครับ สามสิบถึงสามสิบห้า ล้านนะฮะซึ่งก็จำนวนคนไม่น้อยนะนะครับพร้อมเผยกลุ่มอาชีพที่ลงทะเบียนได้แน่นอนนะครับมาดูกันนะวันที่ สิบสาม นะครับมกราคม หกสี่ คือเมื่อวานนี้ครับนายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังได้ให้สัมภาษณ์ผ่านรายการร่วมใจสู้ภัยโควิด สิบเก้า ณ ทำเนียบรัฐบาลนะครับและออกมาเปิดเผยความคืบหน้าถึงมาตรการเราชนะเพิ่มเติมนะครับซึ่งมีการอัปเดตที่ที่น่าสนใจเลยนะครับเดี๋ยวทุกท่านได้ได้ลองฟังดูนะครับรมว.คลังครับเผยเราชนะจัดจุกๆนะฮะแจกเงิน สามสิบถึงสามสิบห้า ล้านคนนะนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่หลายท่านก็อยากจะทราบว่า สามสิบถึงสามสิบห้า ล้านคนเนี่ยมันคือใครถูกปะนะครับทั้งนี้ครับกลุ่มที่จะได้รับความช่วยเหลือเราชนะในรอบนี้นั้นเนี่ยมีมากถึงนะครับ สามสิบถึงสามสิบห้า ล้านคนนะอันนี้ตัวเลขคร่าวๆซึ่งเดี๋ยวรออาทิตย์หน้านะจะมีการสรุปอีกครั้งหนึ่งนะนะครับซึ่งจะเป็นการช่วยเหลืออย่างตรงจุดครับให้กับแรงงานนอกระบบโอ้โหอันนี้ชัดนะครับแรงงานนอกระบบนะครับไม่ใช่แรงงานในระบบนะครับจึงออกมาเป็นโครงการเราชนะ ที่ช่วยจ่ายเงิน สามพันห้าร้อย บาทต่อคนต่อเดือนนะครับควบคุมเดือนมกราคมนะครับถึงเดือนกุมภาพันธ์ สองห้าหกสี่ นะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหลายท่านก็มองว่าเอ๊ะทำไมมันแค่สองเดือนใช่ป่ะนะวันนี้เดี๋ยวมีแบ่งปันข้อมูลกันนะครับว่าทำไมถึงสองเดือนนะครับ คนที่ได้นะครับก็คือผู้ประกอบอาชีพอิสระนะครับเช่นพ่อค้าแม่ค้า แรงงานนอกระบบนะครับวินมอเตอร์ไซค์คนส่งอาหาร เดลิเวอรี่ แท็กซี่ อย่างนี้เป็นต้นนะกลุ่มเหล่านี้นะครับก็จะจะได้รับนะครับส่วนกลุ่มที่ไม่ได้รับโครงการเราชนะนี้ก็คือคนที่อยู่ในระบบประกันสังคมนะครับหรือข้าราชการพนักงานรัฐวิสาหกิจนะอันนี้ก็เป็นเป็นลักษณะนะครับในเรื่องของแบ่งกลุ่มสองกลุ่มใหญ่ๆนะครับส่วนกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับจะได้หมดนะอันนี้เป็นข้อมูลเนาะแล้วก็จะเติมเงินเข้าไปในบัตรให้นั่นคือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนะนะครับเดี๋ยวอย่างไรแน่ชัดแบบไหนนะครับยังไงอาคารหน้าจะมาอัปเดตกันนะในในเรื่องนี้นะครับวิธีการลงทะเบียนทำง่ายๆครับผมใช้แค่บัตรเดียวนะครับซึ่งต้องบอกว่าโครงการเราชนะเนี่ยนะฮะก็จะต้องมีการลงทะเบียนนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องใช้สิทธิ์นะฮะในเรื่องของการขอรับสิทธิ์โดยการลงทะเบียนนี่แหละนะครับวิธีการลงทะเบียนจะไม่ยากนะครับแค่ต้องการข้อมูลนะแล้วก็เลขบัตรประจำตัวประชาชนซึ่งครั้งนี้ครับจะลดขั้นตอนลงไปโดยการใส่ข้อมูลแล้วก็แพลตฟอร์มที่มีอยู่แล้วและใช้การจ่ายเงินครับอาจจะเป็นการจ่ายผ่านพร้อมเพย์นะครับแล้วก็คนที่มีรายได้น้อยก็จะจ่ายผ่านทางแอปพลิเคชันที่เรียกว่าเป๋าตังอ่ะนะครับหรือหากท่านเคยใช้คนละครึ่งนะครับเป็นไปได้ครับสิทธิ์ในโครงการเราชนะอาจจะมีการจ่ายเงินเข้าแอปเป๋าตังของท่านนะครับแต่รายละเอียดต่างๆเนี่ยจะชัดเจนนะครับในวันอังคารหน้าซึ่งจะมีการเข้าประชุมนะครับอีกครั้งหนึ่งนะอันนี้ก็คือวันที่สิบเก้ามกราคมนะนะครับเดี๋ยวดูกันอีกครั้งหนึ่งนะฟังกันอีกครั้งหนึ่งเพื่อจะได้เห็นภาพเขาบอกว่าวิธีการลงทะเบียนเนาะไม่ยากนะครับแค่ต้องการข้อมูลและเลขบัตรประชาชนครับซึ่งครั้งนี้จะลดขั้นตอนลงไปโดยการใช้ข้อมูลและแพลตฟอร์มที่มีอยู่แล้วและใช้การจ่ายเงินเนี่ยอาจจะเป็นการจ่ายผ่านพร้อมเพย์นะครับนี่คืออาจจะเนาะนะเป็นรูปแบบวิธีการจ่ายเงินนะครับจ่ายเงินแบบพร้อมเพย์นะครับและคนที่มีรายได้น้อยนะครับก็จะจ่ายเงินเข้าแอปเป๋าตังนะนะครับหรือหากท่านนะครับเคยใช้โครงการคนละครึ่งก็เป็นผู้ที่ได้สิทธิ์ในโครงการเราชนะนะครับอาจจะมีการจ่ายเงินเข้าแอปพลิเคชันเป๋าตังของท่านก็เป็นไปได้นะครับผมอันนี้ก็เดี๋ยวรอดูกันนะเป็นการสรุปนะครับแล้วก็อัปเดตนะจากรมว.คลังนะครับที่อัปเดตข้อมูลให้ให้กับทุกท่านได้รับทราบกันนะทีนี้ก็มีการถามนะครับของคุณอาคมท่านเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังที่ให้สัมภาษณ์เนี่ยก็ถามว่าทำไมนะครับถึงจ่ายแค่ สามพันห้าร้อย บาทแค่สองเดือนนะนี่เป็นคำถามที่ถามท่านเมื่อถามว่าทำไมนะฮะจ่ายสองเดือนถูกไหมครับนายอาคมก็เผยว่าเราเองก็ต้องประหยัดเงินนะของเราเช่นกันก่อนหน้านี้เรามีการกระตุ้นเศรษฐกิจครับผ่านโครงการคนละครึ่งนะก็ให้เงินนะครับ สามพันห้าร้อย บาทส่วนเงินจากเราชนะนะครับก็ให้ สามพันห้าร้อย บาทนะสองเดือนเป็นการช่วยเหลือเยียวยาครับแล้วก็ ถ้าไปบวกเรื่องค่าน้ำค่าไฟที่เหลืออยู่อีกเนี่ยนะฮะก็จะครอบคลุมครบทั้งหมดนะอันนี้ก็จะเป็นคำตอบจากทางด้านของคุณอาคมนะที่ที่แบ่งปันนะครับในเรื่องของคำถามต่อไปนี้นะครับเอาละนี่ก็เป็นข้อมูลอัปเดตก่อนนะยังไงก็เดี๋ยวค่อยๆแบ่งปันกันถ้ามีข้อมูลนะครับในเรื่องของโครงการเราชนะซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นโครงการที่หลายท่านนะจับตาแล้วก็อยากจะรับทราบบนเงื่อนไขซึ่งก็บอกว่ามันจะมีการคัดกรองด้วยนะครับเนาะในเรื่องของกลุ่มที่ต้องบอกว่าไม่ว่าจะเป็นเงินฝากก็แล้วแต่หรือภาษีที่เสียก็แล้วแต่เนี่ยนะครับผมก็จะทำให้มีการคัดกรองไปนะครับกลุ่มที่อยู่ในระบบนะครับไม่ว่าจะเป็นประกันสังคมหรือข้าราชการพนักงานรัฐวิสาหกิจเนี่ยนะครับก็เป็นกลุ่มที่นะครับอาจจะไม่ได้รับนะต้องบอกว่าเดี๋ยวรอชัดเจนกันอีกครั้งนึงแหละนะครับว่ามันจะมีทิศทางหรือข้อมูลชัดอย่างไรนะครับเอาละนะก็น่าจะอัปเดตคร่าวๆนะฮะที่มีข้อมูลนะครับเพิ่มเติมกันนะทีละเล็กทีละน้อยก็เข้าใจในสิ่งที่หลายท่านต้องการความชัดเจนนะแต่ว่าก็ยังไม่ได้ให้ความชัดเจนมากนักนะครับยังไงก็จะติดตามข้อมูลข่าวสารโครงการเราชนะนะครับให้กับทุกท่านได้รับทราบกันอย่างเข้าใจแน่นอนนะครับยังไงก็ติดตามกันไว้ก็ขอบพระคุณไปอย่างสูงเลยครับเอาละถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ และติดตามกันก็ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งครับท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆแบบนี้เสิร์ฟตรงแบบนี้ให้ทุกท่านได้รับทราบข้อมูลกันแน่นอนนะครับวันนี้ช่อง Freedom Channel by Kasemsan ต้องร่ำลาไปแล้วขอให้ทุกท่านโชคดีและมีความสุขนะครับสวัสดีครับ